วันนี้พูดเรื่องขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อยู่ในกายของเรานี่เรียกว่าขันธ์ห้า มีห้าอย่าง รูปก็หมายถึง รูปตัวเองนี่แหละ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนี่นี่แขนสองขาสองหัวหนึ่งก็เรียกว่ารูปนั่นนะ รูปตัวนี้มัน มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้ บางทีก็ มีร้อนมีหนาวบางทีก็ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย บางทีก็มีหิวมีกระหายเนี่ยอย่างนั้นดิ สังขารร่างกายตัวนี้ มันต้องได้บำรุงรักษามันอยู่ แต่ถ้าเราจะมองว่ามันเป็นทุกข์มันก็ไม่ใช่ เราจะว่ามองให้มันเป็นสุขมันก็ไม่ใช่ สุขจริงๆมันอยู่ที่จิตตัวเองอยู่ที่ จิตใจตัวเอง ถ้าจิตใจตัวเองมีความสุขมีอรรถมีธรรม กายตัวนี้ก็จะสุขไปด้วย จะ ถ้าจิตตัวนี้ไม่มีความสุขกายตัวนี้ก็จะทุกข์ไปด้วยอย่างนั้นเด้ยิ่งเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าเราไปกังวลเรื่องความทุกข์จนเกินไปทีนี้มันก็จะยิ่งหนักลงไปอีกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นท่านเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้มองเป็นอรรถเป็นธรรมให้ถือว่ามันเป็นของไม่เที่ยงถือว่าธาตุขันธ์มันไม่สามัคคีกัน อ่ามันมีร้อนมีหนาวเป็นของธรรมดา มันเป็นได้มันก็ต้องหายได้ เออ นั่นแหละเว้นตั้งแต่มันเป็นโรคร้ายแรงก็ไปหาหมอหาหมอ ถึงยังไงแล้วก็ต้องได้พึ่งหมออยู่แล้ว ร่างกายตัวนี้เนี่ย เพราะมัน เอ่อเกิดมามัน เอ่อเพื่อพึ่งหมอเพื่อพึ่งอยู่พึ่งยาอยู่แล้ว ลางเนี้ยชอบลางยาท่านว่า ไม่ว่าคนว่าสัตว์ แม้แต่สัตว์ทุกวันนี้ก็ต้องได้พึ่งยา อย่างพวกเป็ดพวกไก่พวกวัวพวกควายพวกหมูพวกอะไรสัตว์เลี้ยงต่างๆนะ ต้องพึ่งยาทั้งนั้นถ้าไม่มียาให้กินให้ฉีดให้อะไรมันก็ไม่โตเด้พวกสัตว์นะอย่างนั้นแหละ อืมนั่นต้องได้พึ่ง เพิ่นว่าเป็นของพึ่งชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ไม่ใช่เป็นของสารณะจะพอฝากผีฝากไข้ฝากเป็นฝากตายได้ พึ่งได้ชั่วครั้งชั่วคราว นั่นแหละ สังขารตัวนี้นะ แต่ถ้าไม่เราไม่มีสังขารนี่เราก็ ไม่รู้จะไป ปฏิบัติยังไง นั่นแหละถ้ามีแต่จิตธรรมมันก็ไม่เกิดได้ ไม่มันเกิดไม่ได้เพราะมันมันมันไม่มีต้น ต้นจะเกิดต้นก็หมายถึงว่าต้นกายนี่แหละ กายของเรานี่เป็นบ่อเกิดแห่งธรรมะ ถ้าเราจะพูดเป็นธรรมะก็เป็นธรรมะถ้าเราจะคิดเป็นธรรมะก็ให้เป็นธรรมะถ้าคิดไม่เป็นธรรมะคิด ไม่ดีไม่งามมันก็เป็นโลกไปเสียนั่น นั่นแหละกายตัวนี้เป็นบ่อเกิดแห่งธรรมะท่านว่า เราจะพาไปปฏิบัติภาวนาพาไปทำบุญให้ทาน พาไปกราบไหว้ครูบาอาจารย์พาไปทำวัดสวดมนต์ ก็อาศัยกายตัวนี้แหละเป็นเครื่องไม้เครื่องมือกายนี่เป็นเครื่องมือ เป็นเครื่องมือของจิต จิตเป็นผู้บงการ พาไป ทำพาไปปฏิบัตินั่นนะแต่จิตเราคิดออกมาดีอะไรอะไรก็ดีไปหมดนั่นแหละ นั่นแหละเป็นเป็นอย่างนั้น สังขารร่างกายนี้ มันมัน มันอยู่อย่างนี้แหละ อ่าอ่ามีแค่นั้นแหละ